ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิมาแนะนำ เหล็กรางสไลด์เด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดซื้อไกถ่างนำพ่อใหญ่ชัยน้อยซื้อง่ามนำพ่อใหญ่ชัยน้อยไปแล้ว ครับยังบ่ทันได้เหล็กราง หาเหล็กรางบ่ได้หรือหาได้มันก็บ่พอดี พี่น้องก็ทักมาเด้อครับเด้อครับผม ครับ อยากได้เหล็กรางนำพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ มีแบบ เจาะให้เรียบร้อยครับผมพี่น้องไป พี่น้องก็ขันน็อต ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับเป็น รางสำเร็จแล้วพี่น้องเด้อครับผมพร้อมใส่ครับผม ครับเจาะหูใส่ไกไว้ให้เรียบร้อยครับผมเจาะช่องใส่ไกครับผม พี่น้องก็ไป วางลงกับขันน็อตใส่ได้เลยครับผมพี่น้องก็ไปเฮ็ดพานท้ายใส่เอาเนาะ ครับผมด้านหน้าก็สิมี หูเจาะ ตัวล็อกสไลด์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับ พี่น้องก็สวมมาครับผม ครับ เป็นแบบนี้ครับผม ครับ เลื่อนมาก็สิล็อกปรับแบบนี้เลยครับ ครับ ความยาวราง1 เมตรนะครับพี่น้องเด้อครับผม รางยาว1 เมตรครับผมครับ สำเร็จพร้อม ใส่พร้อมเอาไป ขันน็อตใส่แบบนี้350 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมรวมส่งเก็บปลายทางให้พี่น้องครับผม ครับเก็บปลายทางครับผมพี่น้องสนใจก็ ทักเข้ามาครับผมเจาะช่องให้เรียบร้อยพี่น้องก็ไปขันไกใส่เลย ขันไกพี่น้องก็ไปเฮ็ดพานท้ายใส่เรียบร้อยครับผม ครับอยากได้เหล็กรางหรืออยากได้ครบชุดก็ แจ้งมาครับผมอยากได้เหล็กรางแบบ พี่น้องไปเจาะเองก็มีครับผม แบบนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยเจาะไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม เจาะช่องใส่ไกใส่หยังไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับเจาะ ตัวที่ล็อกสไลด์ให้ครับผมพี่น้องครับ350 บาทเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะเหล็กรางตัวนี้เด้อครับผมพี่น้อง เฉพาะเหล็กรางตัวนี้ครับผม ครับ แบบเจาะรูเจาะอะไรไว้เรียบร้อยครับผม ฝากซ้ำนี้ครับผมพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อครับผม เป็น เหล็กรางสไลด์นิ้วคูณนิ้วครับผมพี่น้องครับ เหล็กกัลวาไนซ์นิ้วคูณนิ้ว พี่น้อง หาซื้อ ได้ก็ซื้อครับผมมันอาจจะหาซื้อยากเนี่ยอันที่พอดีครับผม ครับ หาบ่มีหาบ่ได้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับผมร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยมี พร้อมส่งให้พี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ